ความเชื่อเรื่องกระจกเงาในหลักฮวงจุ้ย กระจกเงาเป็นของตกแต่งอย่างหนึ่งที่นิยมนำมาแต่งบ้านอย่างแพร่หลาย เนื่องจากช่วยให้มุมมองของบ้านดูกว้างขวางขึ้น อีกทั้งบางคนยังติดกระจกเงาภายในบ้านตามพื้นที่ต่างๆ ดังนั้น วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันแบบละเอียดทั้งข้อห้ามและข้อควรทำของการติดและการเลือกกระจกเงาให้เหมาะสมกัน ก่อนอื่นจะขอพูดถึงเรื่องกระจกให้เคลียร์ก่อนนะครับว่ากระจกในทางฮวงจุ้ยนั้นจะหมายถึงกระจกเงาเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับกระจกแก้วใส เพราะคุณสมบัติและการใช้งานมันต่างกัน กระจกเงากับความเชื่อในประเทศจีน ในวัฒนธรรมจีนมีความเชื่อว่าห้ามให้กระจกเงาสะท้อนหน้าคนตาย หรือศพเพราะเชื่อว่าถ้าหากทำการแบกศพผ่านกระจกมันก็จะดูดวิญญาณเข้าไปกักไว้ในนั้น และกลายเป็นกระจกผีสิง หลังจากนั้นวิญญาณที่ถูกขังอยู่ในกระจกก็จะไม่มีทางประสบกับความสุข และเปลี่ยนเป็นวิญญาณแค้นที่คอยตามเล่นงานคนไปตลอดกาล หลายๆประเทศและจีนเลยมีความเชื่อไปในแนวทางเดียวกันว่ากระจกเงามีความเกี่ยวพันกับวิญญาณและอีกมิติ และเป็นทางผ่านของวิญญาณและปีศาจถ้าตั้งผิด เช่น 1. กระจกตรงกับประตู 2. กระจกตรงกับบันได 3. กระจกตรงกับกระจก ถ้าตั้งกระจกใน 3 ลักษณะนี้ในทางฮวงจุ้ยจะบอกว่าคุณกำลังมีประตูวิญญาณในบ้าน และถ้าคุณดวงตกก็อาจจะพบเห็นอะไรแปลกๆในบ้านได้ ดังนั้นจึงไม่ควรติดกระจกเงาตรงประตูเข้าบ้านประตูห้องน้ำหรือประตูห้องไหนๆก็ไม่ควร ส่วนสาเหตุที่ห้ามติดกระจกเงาไว้ที่ปลายเตียงนั้นสาเหตุก็เพราะว่าความเชื่อเรื่องวิญญาณหรือขวัญของคนจะออกไปจากร่างเมื่อคนเรานอนหลับทำให้เกิดฝันว่าได้ไปโน่นมานี้หรือไปพบเจอใคร แล้วเมื่อขวัญหรือวิญญาณเรากลับในตอนตื่นวิญญาณหรือขวัญเราก็จะสะท้อนกับกระจกแล้วทำให้เราตกใจ ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับคนที่กำลังสลึมสลือ ดังนั้นจึงไม่ควรวางกระจกเงาหันเข้าหาที่นอนหรือเตียงนอน แต่ก็ไม่ใช่ว่ากระจกเงาทุกอันจะส่งผลแบบนั้น ในหลักฮวงจุ้ยยังมีการกล่าวยกเว้นกระจกเงาบางลักษณะที่จะไม่ส่งผลไว้ด้วยว่ากระจกที่แตกจะไม่นับเป็นทางผ่านวิญญาณ ซึ่งได้ยินแบบนี้ก็ยังไม่ต้องร้องกันนะครับ เพราะกระจกแตกในทางฮวงจุ้ยนั้นมันไม่ได้หมายถึงแตกเป็นเสี่ยงหรือร้าว แต่ยังหมายถึงการทำรอยทำลวดลาย หรือติดสติกเกอร์ที่กระจกเงาก็จะถือว่ากระจกบานนั้นแตกเป็นทางผ่านไม่ได้แล้ว ดังนั้นแล้วถ้ากระจกเงาในห้องนอนส่องไปที่เตียงก็สามารถแก้ได้ง่ายๆ โดยการติดสติกเกอร์เหมือนที่พวกเด็กๆชอบเอาสติกเกอร์ไปติดที่กระจกแค่หนึ่งอันก็ถือว่าแก้เรื่องกระจกส่องไปที่เตียงหรือตรงประตูตามหลักฮวงจุ้ยได้แล้วง่ายใช่ไหมล่ะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ